กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็มีเลขเด็ดเลขดังมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดนี้ก็มันๆเฮงๆทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนกนำโชคนะครับอย่าลืมพระในบ้านด้วยนะครับพระอรหันต์ในบ้านด้วยนะครับ นกนำโชคนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้ห้าเก้านะครับหกเก้า หกห้า อีกรอบนะครับห้าเก้าหกเก้าหกห้าสามตัวให้มาหนึ่งชุดนะครับท่านผู้ชมให้มาหนึ่งชุดนะครับเก้าหกห้าเก้าหกห้านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับนกนำโชคอย่าลืมดูแลพระอรหันต์ในบ้านด้วยนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขเด็ดเลขมาแรงนะครับเลขดังนะครับสลากห้าภาคนะครับสิบเลขดังนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับหกหกนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมสี่สอง เจ็ดหนึ่ง ห้าเก้า แปดเก้า เก้าเจ็ด สองเก้า สองหก สองแปด เก้าหก หกหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลากห้าภาคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ตามต่อนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้มานะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับหกหกนะครับเด่นให้แปดนะครับรองให้เก้านะครับ เน้นนะครับเน้นเก้านะครับท่านผู้ชม สองตัวให้มานะครับ เก้าสอง เก้าสามเก้าหก ลองนะครับแปดสองแปดสาม แปดหกสามตัวนะครับเจ็ดแปดสอง เก้าเก้าเจ็ดแปดสามนะครับ ท้ายสองตัวนะครับท่านผู้ชมเด่นให้หลักศูนย์รองให้หลักห้านะครับ เน้นหลักห้านะครับ ห้าสอง ห้าสามห้าเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ ห้าสามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณครับหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ให้มานะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ไทยรัฐนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักหก หลักสามหลักหนึ่ง หลักห้าหลักสองอีกรอบนะครับให้หลักหก หลักสามหลักหนึ่งหลักห้าหลักสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมม้าสีหมอกนะครับม้าสีหมอกนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกนะครับ วิ่งบนนะครับให้หลักสี่นะครับเน้นหลักสี่หลักเจ็ดนะครับให้มานะครับสองตัวนะครับจับคู่นะครับสี่สอง สี่เก้า เจ็ดสอง เจ็ดเก้า ล่างนะครับวิ่งล่างนะครับให้หลักแปดนะครับเน้นหลักแปดนะครับวิ่งล่างเน้นให้หลักแปดนะครับให้หลักห้าหลักแปดนะครับจับคู่นะครับห้าหนึ่ง ห้าสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับม้าสีหมอกนะครับ เลขธูปปู่นะครับท่านผู้ชมเลขธูปปู่นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกนะครับให้มานะครับเลขธูปปู่นะครับให้หลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้าให้หลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขธูปปู่นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดนี้ก็มันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับงวดนี้มันหมานเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ